ฉันไม่ยอมด้วยเหรอ
ถ้าไม่ยอมกูจะปั้มนะ ขอเป็นดาวร้ายในหัวใจเธอ
ไม่ต้องเป็นดาว
เธอ
เสียงปรบมือจ้า
รักเธอเกินร้อยไม่น้อยหน้าใคร
มีแรงไหมนะ
จะเป็นไอ้แค่กวางคอ ปกป้องเรื่อยไปไม่ยอมให้ใครมาเกี่ยวแม่คุณ
อย่ามายุ่งกับฉันนะ ไม่ชอบคนแก่
ขอเป็นดาวร้ายในหัวใจคุณเธอทูแม่ทองไม่เปลี่ยนคู่ครองให้ต้องร้องไห้ พระเอกรูปหล่อและพวกพระรองทำน้องช้ำใจมีแฟนมากมายก็ไม่เคยมี
ท่านมั่วได้เก่งมาก
ถ้าน้องรักกับพี่น้องนี่จะเพลินที่จะพาไปเพลินเดินทาง
อย่าเข้ามานะ เสียง
อย่าหนีพี่ไป นะแม่สาวชาวป่าที่ไม่ได้ ลันลาจะเลี้ยง ก็พอพี่เจอปุ๊บน้องพี่ก็รักปั๊บอยากชวนน้องไป กินตับ
เฮ้ย
ตับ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  ตับตับตับ
เต้นเหรอ
ไปไหม
ไม่ไปไม่ชอบ
ชวนไปกินตับไปไหม
ปล่อยฉันไปนะ
ไม่ว่าตับเป็ดหรือว่าตับไก่ว่าไอ้ตับในไหนก็ไม่เกี่ยง
เฮ้ย
จะเลือกที่ดินเนอร์ให้เธอถูกใจมาไปกินตับไก่บนเตียงบนเตียง
พูดจาน่าเกลียด
ไปพี่นะ
ไปเถอะน้องสาว
จะรับรักหรือเปล่า
เดี๋ยวพาไปขึ้นสวรรค์ไปไหม
ฟังคำพี่ชายหัวใจแทบหยุด
ทำไม
แม่สาวอยุธยา จะให้ เราเข้าไว้ว่า ชวนละลา ต้องเลี้ยง อย่ามาเก้ารักลบหลู่ไม่อยากเป็นคู่ นอนเคียง
อย่าป้อมนะ
น่าเกลียดจังเลย
มานี่มาเป็นของพี่เลย
ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้
มา
เอา โอ้ยเอายังไงนะจับมันไม่ได้ยังไงเฮ้ย เอาแล้วเฮ้ย
มืออะไรเนี่ย โอ้ย
เอาเอ๊
เฮ้ย ข้ากลับมาหาข้าเดี๋ยวนี้
ช่วยด้วย
โอ้โห
เขาวิ่งหนีอะไรกัน
เร็ว
ตามมาแล้วครับเฮ้ยลุก
เอา โอ้โหกระเด็นออกนอกโรงลิเกไปเลย
อยู่ไหน เฮ้ย เขาจะฆ่ากัน
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยตามแล้วเฮ้ยยังไงเฮ้ย
โอ้โห เดี๋ยว ใครจะยังไงไม่รู้ เขาไม่สนใจอะไรเลยยิ้มยิ้ม ถ่าย นี่เขาจะฆ่ากันอยู่นี่ ไปห่วงยิ้มซะแล้ว
เอาไงดีพระองค์
ทำไมอ่ะ ทีว่าผู้หญิงยังไม่เห็นว่าอะไรเลย
แป๊บนึงนะ
เอา
มึงรอก่อนนะแป๊บนะเดี๋ยว
เอาลงโรงพยาบาล
เออไม่ต้องเดี๋ยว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 คุยเองแป๊บนึงนะขอคุยแป๊บเฮ้ย มีคนมาช่วยแล้ว เราจะรับบทผู้หญิงนะ เฮ้ยมึงเป็นอะไรเนี่ย มึงทำตัวให้แมนหน่อยสิวะมีคนมาช่วยแล้วเนี่ย ค่ะ มึงอย่าให้กูสองคนโมโหนะเลยมึงเป็นใครวะ มึงไปเก๊กก่อนไปเก๊กก่อน อย่าให้โมโห
ไม่
ถ้าโมโหแล้วจะเดือดร้อนนะเขาบอกแล้วอย่า มึงไม่อยากจะฟังดีเหรอ
ไม่ฟังแล้ว
มึงอยากเจ็บตัวไหม
อยากจะตัว
ถ้ากูไม่ไหวมึงเป็นอะไร มึงบ้าปะเนี่ย ไปยืนห่าง เขาจะฆ่ากันมึงเออ ถ้าไม่อยากเจ็บตัวไอ้น้องหลบไป
คนนี้เนี่ยไม่ใช่ใครเลยเสด็จพี่เทพฤทธิ์
อ้าวแล้วเอาไงดีอะ
พี่ชายของเราเทพทานเอง ไม่ต้องใช้กำลังหรอก เอ่ยชื่อเสด็จพี่เทพราชแล้วเขาก็รัวหนีจากเองอ่ะ
พี่พระราชใช่ไหม เก่งนะเหรอ
เฮ้ยมึงจะเก็บตัวเหรอ
อยากจะเก็บตัวเนี่ย
ถอยไป
เอาละถ้าเกิดอยากจะเก็บตัวนั่นแล้วก็เรามาเจอกันสักหน่อยตอนนี้องค์เทพราชเสด็จแล้ว
เฮ้ยเทพราชมาไอ้เพื่อนวิ่งวิ่ง
เฮ้ยมาทางโน้นมาทางโน้น
ทางไหน
ทางโน้นเอ้ยมาทางนี้ด้วยทางนี้ด้วย
ไปเพื่อนเร็ว เฮ้ยเดี๋ยว แป๊บนึง แป๊บนึง แป๊บนึงเลย ไอ้เทพราชมาทางไหน
มาทางโน้น
ถ้าไอ้เทพราชมาทางนู้นดีกูจะได้ไปทางนี้
หนีกระทิงปากกระเทย
ฝากไว้ก่อนด้วย อย่าให้เจอข้างหน้านะไป ทางนู้น
ไปไหน
กลับ มึงไม่เห็นไงเนี่ยเขามาแล้วเนี่ยกลับ
กลับด้วยกันเปล่า
เดี๋ยวก่อนมึงเป็นอะไรเนี่ย มึงเป็นอะไรของมึง
เป็นคนที่รักและห่วงใยเธอ เขาไม่มาตั้งหลายวันรู้ไหมว่าเขาคิดถึงขนาดไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่า มึงบ้าบอคอแตกมึงไม่อายเขาไงเนี่ยมึงมาจูบเจิบเนี่ยแล้วคนอื่นเขาจะคิดยังไงเนี่ยคนเยอะแยะเนี่ย
ก็เรื่องให้เขาคิดไปสิแต่กูความรู้สึกกูลึกๆว่ากูคิดยังไงกับมึง
แล้ว กูเสียหายมึงก็ใจและตอนที่เล่นในเรื่องเนี่ยมึงเนี่ยต้องกูให้จูบไล่ปั้มผู้หญิงมึงไม่จูบผู้หญิงมึงมาจูบกู มึงจูบกูกูไม่ว่าเลยแต่หนวดมึงอ่ะกูที่กระจี้
เอาก็มึงบอกให้กูไว้หนวดยาวๆเวลาไฟมันเสียว
ไปอายเขาไปไปซะเสียภาพพจน์หมด
เข้าโรงพยาบาลอีกไหม
ไม่เข้าแล้ว เดี๋ยวไปตรวจทีเดียว
จะได้ไปเปลี่ยนเข็มน้ำเกลือ
ไปไปไปอายเขาเดี๋ยวจะรีบไปอะไรของมึงเนี่ยมึงเอาเหลือเลยวะ
ไม่ได้เราหรือก็ห่วงใยไงกลัวเอฟจะไม่สบาย
ตอนแรกตอนแรก มึงพูดเนี่ยคนเขาคิดจริงแล้วว่ามึงเป็นอะไรกับกูนะ
ก็ให้เขาคิดไปสิเขาจะได้รู้ว่าวันนี้กูเป็นอะไรกับมึง
อ่ะโอเคไม่เป็นไรมึงพูดงี้ไม่เป็นไร ใครใครคิดคิดไป ไม่เป็นไรเลย
อย่าตะกุกตะกักพี่
ไม่เป็นไร กูยอมรับเออเอากูยอมรับเอามึงกับกูเออเคยเอออ่ะว่ากันไปนะ เออ เอาเอาเลยกูยอมรับเลย
เออแล้วบอกเราเคยเราเคยจุ๊บบอกเกะ
เอออ่ะ
พ่อ เอฟมันพูดเองแล้วนะ
ไม่เป็นไร มึงกับกูฟังกูนะบาสนะตอนแรกมึงเนี่ยทำตัวดีมากมึงไม่เคยวุ่นวายงี่เง่ากับกูเลยมึงฟังกูทุกอย่างเดี๋ยวนี้มึงปีกล้าขาแข็งมากมึงมึงไม่เคยฟังอะไรกูเลยถ้าในเมื่อมึงกับกูอยู่ด้วยกันไม่ได้มึงกับกูวันนี้เลิกกันแล้วกูจะไปปีใหม่ด้วย